อุ้ยพี่นี่รถ test ตัวใหม่ของเรามาแล้วเหรอ Nissan Kicks โอ้โห สวัสดีค่ะอยู่กับแจมนะคะ วันนี้จะพามารีวิวอะไรนะคะ วันนี้จะพามารีวิวเจ้า Nissan Kicks Generation ที่ 2 นะคะ Nissan Kicks Generation ที่ 2 แตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวพาให้ชมกันดีกว่านะคะ แต่ว่า Nissan Kicks ตัวนี้นะคะ ที่แจมยืนอยู่ข้างๆเจ้าน้องปลาวาฬสีน้ำเงินคันนี้นะคะ ใส่ชุดแต่งพิเศษชุดแต่งของสำนัก Autech ค่ะ เป็นสำนักแต่งรถของนิสสันค่ะ แล้วก็มีชื่อเสียงมากเลยนะคะ ในประเทศญี่ปุ่น แต่ก่อนเราจะพาไปดูรถ Nissan Kicks ตัวใหม่กันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมประวัติเจ้า Autech กันหน่อยค่ะ ตามไปชมกันเลย Autech ถูกก่อตั้งเมื่อปี 1986 โดยบริษัทลูกของนิสสันมอเตอร์ ในช่วงเริ่มต้น Autech มีการเซ็นสัญญา แลกเปลี่ยนความร่วมมือกับซากาโตะ บริษัทดีไซน์อุปกรณ์ตกแต่งของประเทศอิตาลี เพื่อร่วมพัฒนา sport luxury ที่เจาะตลาดประเทศญี่ปุ่นเป็นหลัก โดย Autech รับผิดชอบด้านตัวถัง และเครื่องยนต์ ขณะที่ซากาโตะดูแลด้านการออกแบบภายนอกและภายใน ก่อนจะเปิดตัว Autech Zagato Stelvio AZ1 ที่ใช้แพลตฟอร์มของ Nissan Leopard หลังจากนั้น Autech พัฒนารถยนต์อีกหลายรุ่นรวมถึง Skyline GTR Autech Version 40 ปี Anniversary ตัวอย่างผลงานเด่นๆ ต่างๆ จาก Autech ในญี่ปุ่นได้แก่ Nissan Leaf Autech Nissan Serena Autech และ Nissan March Bolero หลังจากสร้างชื่อเสียงรถยนต์ Production Car และกีฬามอเตอร์สปอร์ตมายาวนานกว่า 3 ทศวรรษ นิสสันตัดสินใจนำ Autech และ Nismo แผนกมอเตอร์สปอร์ตระดับตำนานของพวกเขา เข้ามาอยู่ร่วมกันภายใต้บริษัทใหม่ Nissan Motorsport and Customizing แต่สำหรับในไทยนะคะเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็มีรถนะคะที่ใส่ชุดแต่ง Autech ก็คือ Nissan Almera รุ่น Sportech นั่นเองค่ะ นี่นะคะก็เห็นมาใกล้ๆแต่ต้นคลิปนะคะ เจ้าน้องสีน้ำเงิน Autech Autech เดี๋ยวจะพามาดูคร่าวๆสำหรับเจ้ารถ Autech นะคะ หรือว่าพูดได้ว่าตอนนี้เนี่ย คันนี้จะเป็นรถ Nissan Kicks e-Power Generation ที่ 2 ซึ่ง Nissan Kicks e-Power Generation ที่ 2 ออกมาตอนนี้ด้วยกันถึง 4 รุ่น ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดชื่อรุ่นก็ Autech อย่างที่บอกกันเอง เดี๋ยวจะพามาดูคร่าวๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ เจาะลึก Nissan Kicks รุ่น Autech ค่ะ และ Nissan Kicks Generation ที่ 2 จะดีกว่าเดิมยังไง เดี๋ยวตามชมกันได้ในคลิปต่อไปนะคะ แต่วันนี้เรามาดูคร่าวๆกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ Nissan Kicks Autech นะคะ อย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปว่าในส่วนของตอน Almera Sport Tech เนี่ย ก็ได้มีการเพิ่มกันชนหน้าหลังสีเงินใดๆนะคะ กระจังหน้าก็อันนี้เลยค่ะ กระจังหน้านะคะโครเมียมรมดำค่ะ กระจังหน้าใหญ่ๆ ตอนนี้ก็เป็น signature ของนิสสันนะคะ แล้วก็ตัดด้วยนะคะ นี่สีเงิน พร้อมทั้งสัญลักษณ์นะคะ Autech นะคะ สีน้ำเงินด้วยค่ะ ส่วนชุดแต่งนะคะกันชนหน้านะคะ ก็นี่เลย กันชนหน้าสีเงิน เพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นตัวไฟตัดหมอก พร้อมทั้งเล่น detail นะคะ สีเงิน สีดำ เพิ่มความสปอร์ตอีกแล้วนะคะ ให้กับตัวรถ เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของตัวด้านข้างดีกว่าว่ามีอะไรพิเศษอีกสำหรับเจ้าชุดแต่ง Autech นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนต่อไปนะคะที่ไม่เหมือนใครเฉพาะ Autech Version เท่านั้น น้องล้อเจ้าตัวนี้นะคะก็เป็นล้ออลลอยขอบ 17 นะคะ แตกต่างจากเจ้า 3 รุ่นรุ่นแรกนะคะ ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นถึงรุ่นตรงกลางนะคะรองท็อปแต่เจ้าตัว Autech เนี่ยจะพิเศษก็คือนี่เลย ลายล้อพิเศษนะคะ พร้อมทั้งเป็นสีรมดำนั่นเอง แล้วพอสีล้อแบบนี้นะคะรมดำเนี่ยตัดกับตัวรถสีน้ำเงินเนี่ยบอกเลยว่าแจ่มว้าว ต่อไปนะคะ ขึ้นจากล้อแล้วเจออะไรไม่ได้นอกจากหูกระจกมองข้างนั่นเองนะคะ หูกระจกมองข้างสำหรับรุ่น Autech ก็จะเป็นสีเงินเมทัลลิกนะคะ เป็นสีเงินตัดกับตัวรถที่เป็นตรงนี้เป็นโครงสีดำนะคะ แล้วก็เป็นตัวรถเป็นสีสีนะคะ บอกเลยว่าเพิ่มความพรีเมียมเพิ่มความสปอร์ตจริง ๆนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้น 3 รุ่นนะคะหูกระจกเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราพามาเดินดูกันเลยนะคะ ก็ในสองตัวตัวรถกับมือจับเนี่ยก็ยังเป็นสีเดียวกันนะคะ ด้านหลังไม่พาดูไม่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงพอจะจำได้กันไหมคะสำหรับเจ้า Nissan Kicks Generation ที่ 1 ก็อันนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีในเฉพาะตัวรุ่น Autech และก็รุ่น Top นะคะ ก็คือรุ่นรองจาก Autech นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเล่นไฟยาว ยาวตรงนี้เลย สวยมากจริงๆนะคะ ดีไซน์แอบคล้ายๆ Porsche เล็กน้อย และเราก็มาดูกันนะคะพิเศษเจ้าน้องกระเป๋านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อย อันนี้ก็ trunk นะคะ มีความจุเยอะมากนะคะ 423 ลิตร ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ
จะมีลูกสัก10คนนะคะ จะขนกะละมังไปอาบน้ำลูกกี่ใบนะคะ จะมีสัมภาระผ้าอ้อมเยอะแค่ไหนนะคะ
เอาอยู่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันต่อกันดีกว่าค่ะ ก็เมื่อกี้ด้านหน้านะคะ ก็จะมีกันชนหน้าแต่งสีเงินไปแล้วด้านหลังเนี่ยมันก็ต้อง match กันนะคะ ก็คือกันชนหลังแต่งสีเงินนั่นเองนะคะ ดูสิคะพอดูโดยรวมแล้วเนี่ยสีเงิน สีตัวรถนะคะ แล้วก็ไฟแบบใหม่ยาว connect กันขวาซ้ายนะคะ บอกเลยว่าดูสปอร์ตและก็สวยมากจริง ๆ ค่ะ ภายนอกดูกันไปแล้วสำหรับ Nissan Kicks Autech ภายใน ก็ต้องเปลี่ยนเช่นกันค่ะ เดี๋ยวพามาดูภายในกันเลย พามาดูภายในเจ้า Nissan Kicks Autech นะคะ ตรงนี้ detail ต่างๆ พอจะมองเห็นกันแล้วนะคะ คอนโซลหน้าเป็นหนังนะคะ ตัดด้วยกับด้ายสีน้ำเงิน ให้บ่งบอกความเป็น Autech เบาะก็จะเป็นเบาะหนังตัดด้ายสีน้ำเงินนะคะ ตรงหนังเนี่ยก็มีการเล่น detail ด้วยนะคะ สีน้ำเงิน สีดำ นี่เบาะก็มีการเล่น detail นะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยบอกเลยนะคะว่าไม่พูดไม่ได้นะคะ เห็นก่อนอย่างแรกโลโก้ Autech ค่ะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ บ่งบอกความเป็น Autech นั่นเองก็ feel คล้ายๆพวกรถ GTR Nismo อะไรเงี้ยค่ะ ก็รุ่นพิเศษเขาก็จะต้องแปะให้เห็นหน่อยแล้วเสียตังค์ซื้อมา เกียร์ Nissan Kicks Generation ที่ 2 นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์รุ่นใหม่หน้าตาแบบนี้เล็กๆนะคะ ใช้งานง่าย ตอนที่แจมไป test รถเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ พอดีเป็นความลับทางบริษัทค่ะ แต่ว่าตอนที่ขึ้นรถครั้งแรกแล้วเห็นเกียร์เนี่ยรู้สึกว้าวเกียร์น่ารักมากนะคะ ก็เกียร์เนี่ยเวลาใช้นะคะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีปุ่มให้กดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้เหมือนปกติ แล้วก็กด P เพื่อ park นะคะนั่นเองส่วนจอนะคะก็เหมือนเดิม จอรถนิสสันตอนนี้นะคะ ก็มีทั้ง Apple CarPlay นะคะ จอของนิสสันตอนนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้ทั้ง Apple CarPlay และก็ Android Auto นั่นเองนะคะ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากๆเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูกันต่อนะคะ สำหรับตัวกระจกมองหลังนะคะ ก็เป็นเหมือน Nissan Kicks นะคะ มีแบบธรรมดาแล้วก็มีแบบเป็นกล้องมองหลังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแผงประตูกันบ้างนะคะ ก็พอเขามี detail เล่นมานะคะ ก็เริ่มจากด้านบนเลยก็จะเป็นหนังนะคะ ตัดด้วยด้ายสีน้ำเงินนะคะ ก็จะคล้ายๆกับคอนโซลหน้านะคะ แล้วก็ตัวเบาะนั่นเอง แล้วก็มี black piano อีกนะคะ ที่จะตัดออกมาแล้วก็บอกเลยว่าตรงหนังตรงนี้นะคะเขาบุให้มันหนาขึ้นค่ะ พร้อมทั้งตรงนี้นะคะ มี detail อะไหล่สีเงินค่ะ พร้อมทั้งเล่นหนังสีน้ำเงินตัดกันนะคะ ก็ดูโดยรวมแล้วเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่าสวยมากเพราะว่าตรงลำโพงเนี่ยก็มีการเล่น detail เหมือนกัน เอ๊ะ เห็นตรงนี้ในตัวรุ่น Generation ที่ 1 นะคะ ไม่มีสำหรับตัวโลโก้ Nissan Kicks ตรงนี้นั่นเองนะคะ โลโก้ Nissan Kicks ตรงนี้นะคะ ก็มีไฟติดด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คือไฟที่ส่องตรงเท้าของเราพูดง่ายๆนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ไฟที่ส่องนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเป็นสีน้ำเงินด้วยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราพาไปดูในส่วนของตัวเบาะหลังกันดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะ พามาดูในส่วนของตัวเบาะหลังกันนะคะ เบาะหลังก็ตาม detail เลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูสักหน่อยนะคะ detail นะคะ น้องเบาะ3ตัวนี้ก็จะเล่นด้ายสีน้ำเงินนะคะ ตัดกับตรงนี้หนังสีน้ำเงินค่ะ ลามมาด้วยหนังสีดำนะคะ เจ้า3ตัวนี้ นี่ตัดกันนะคะ ก็จะดูสปอร์ตมากๆ ดูพรีเมียมมากๆนะคะ
Okay.
เพราะว่าเบาะเนี่ยก็เป็น Like Two Tone นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตรงกลางก็จะมีที่เสียบชาร์จนะคะ ชาร์จโทรศัพท์นะคะ ไม่ต้องไปรบกวนคนด้านหน้านะคะ เราสามารถเสียบชาร์จตรงนี้เองได้ พร้อมทั้งอย่างที่บอกไปนะคะ แถวหลังก็จะมีไฟสีฟ้าด้วย เดี๋ยวพาไปเปิดท้ายรถกันสักหน่อยนะคะ ถึงแม้มันจะอาจจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะคะ แต่ก็พาดูให้ทั่วคันกันค่ะ พามาดูในส่วนตัวท้ายรถกันบ้างนะคะ ก็ท้ายรถก็ยังไม่ออโต้นะคะ Autech Kicks and Autech ค่ะ ท้ายรถนะคะก็จะมีตัวที่บังสัมภาระนะคะบังจากคนภายนอกนะคะ ว่าเขาจะรู้ว่าท้ายรถของเราเก็บอะไร อันนี้เนี่ยก็จะเป็นพรมนะคะ ก็จะเป็นพรม Autech ค่ะ ก็จะเป็นพรมสีดำตัดกับด้ายสีน้ำเงินนะคะ เป็นของเจ้ารุ่น Autech นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่เกี่ยวของนะคะสองฝั่งซื้อข้าวกงข้าวแกงนะคะ เกี่ยวได้นะคะ ไม่คว่ำไม่หกค่ะ เปิดมานะคะ ดูตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ เรียกว่าอุปกรณ์ฉุกเฉินละกันนะคะ อันนี้ก็ที่แจมเคยรีวิวไปนะคะ เดี๋ยว insert คลิปให้ตึง จะเป็นที่ ช่วยท่านเวลาท่านประสบการเหยียบตะปูบนท้องถนนนะคะ ก็อันนี้เคยรีวิวกันไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆนะคะ จะไม่มียางอะไหล่ค่ะ เขาก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะมาให้ แต่บอกเลยว่าเป็นผู้หญิงก็ใช้งานง่ายค่ะ เพราะว่าทำคลิปมาให้ดูแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Nissan Kicks Generation ที่ 2 Autech พรีเซนเตอร์เนี่ย ขวางทางน้องแจมจะทำงานจริงๆค่ะพรีเซนเตอร์ของ Nissan Kicks Generation ที่ 2 Generation ที่ 2 คุณใบเฟิร์นนะคะ ก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ของรถ Nissan Kicks Generation ที่ 2 นั่นเองค่ะ ที่ 2 อีกแล้ว ไม่อยากยืนข้างแล้วไม่เอาแล้วพูดผิดผิดถูกๆนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้ารถ Nissan Kicks เป็นรุ่นตัวท็อปชุดแต่งพิเศษ Autech นั่นเองนะคะ บางทีนะคะชุดแต่งอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความคุ้นหูกันมากเหมือนชุดแต่ง Nismo ของสำนักนิสสันนั่นเองนะคะ แต่ชุดแต่ง Autech เนี่ยมีมานานแล้วนะคะ แล้วก็มีแทรกไว้ในรถนิสสันหลาย ๆ รุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจตอนนี้ Nissan TKF มีรถให้ชมตัวจริง มีรถ Nissan Kicks Generation ที่ 2 นะคะ ให้ test กันด้วย ก็ยังไงถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเบอร์ฝ่ายขาย Nissan TKF ได้ด้านล่างนี้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวรอพาชมคลิปต่อไปนะคะ แจมจะพามาชมเจ้ารถ Nissan Kicks Generation ที่ 2 นะคะ เปรียบเทียบกับ Generation แรกไปเลยว่าเขาดีเพิ่มยังไง ดีกว่าเดิมยังไง เรารอรุ่นใหม่มาแล้วเนี่ย มันก็ต้องคุ้มค่า ขอแอบเกริ่นเลยนะคะ ว่าแบตเตอรี่ความจุของแบตเตอรี่นะคะ เพิ่มแน่นอนค่ะ โอ้โห แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวขอพูดกันหน่อยนะคะนิสสันรุ่น Autech นะคะ มีให้เลือกด้วยกันถึง 4 สีนะคะ ไม่ใช่มีแค่สีน้ำเงินสีเดียวนะคะ ก็มีให้เลือกด้วยกันถึง 4 สี สีแรกนะคะ ขาวมุก สีที่ 2 นะคะ สีเทาควันบุหรี่ค่ะ สีที่ 3 นะคะ สีดำและสีสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินสีนี้นี่เองก็ยังไงนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ นี่อย่าลืมเลยเบอร์ด้านล่างนะคะ ติดต่อนิสสัน TKF ได้นะคะ โปรดีโปรแรงนะคะ มีรถแน่นอนค่ะ ใครหายากเรามีรถค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แจมด้วยนะคะ และรอติดตามนะคะ EP ที่ 2 ของ Nissan Kicks Generation ที่ 2 กันเลยค่ะยังไงวันนี้แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝาก Nissan Autech ด้วยนะคะ